สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูบ้านๆเมนูโปรดของหยงหยีเลยค่ะ ผัดหน่อไม้ส้มใส่หมูสับนั่นเอง เรามาดูวัตถุดิบก่อนเลยนะคะ จะมีหมูสับค่ะ มีหน่อไม้ส้มนะคะ ล้างสักน้ำนึงก่อนนะคะ ใบกะเพราค่ะ อันนี้จะเป็นพริกแห้งกับกระเทียมนะคะ นี่ ตำเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วพริกกับกระเทียมที่เราตำใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดจนได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ พอพริกกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วใส่หมูสับของเราลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้ว ใส่หน่อไม้ส้มของเราลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ก็ปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนพอ น้ำมันหอยนะคะ สัก2ช้อนค่ะ ผัดเข้ากันอีกรอบนะคะ พอเข้ากันดีอย่างนี้แล้ว สุดท้ายใบกะเพราของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูผัดกับข้าวง่ายๆของเรา ทีนี้เราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
มานะครับ ผัดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มนะครับ หมูสับนั่นเอง ได้ข่าวว่าเมนูโปรดของหยงหยีเลยทีเดียว ความจริงผมก็ชอบนะครับ ชอบทั้งผัดชอบทั้ง แกงนะครับ อร่อยดี เอ้ยเงียบๆเลยดิ ได้ข้าวเหนียวสักหน่อยนะครับ มีผักแก้มสักนิด ไม่ก็ข้าวสวยร้อนๆ แจ่มแม่ม อร่อยมาก เปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวของหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็หน่อไม้เปรี้ยวนั่นแหละเนาะ หอม สมุนไพรแล้วก็ หมูสับอร่อยอร่อย เยี่ยม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับเมนูหน้านะครับบาย สวัสดีครับ เย้ เฮ้ยอร่อย